วันนี้ผมจะมาแนะนำรถที่มันผ่อน แปดพัน นะใครที่กำลังมองหารถอยู่นะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเลือกรถรุ่นไหนดีนะแต่ว่าตั้งไว้แล้วล่ะตั้งธงไว้แล้วว่าอยากจะผ่อนเดือนหนึ่งสักราวๆประมาณ แปดพัน อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมแนะนำให้นะอันนี้เอาไปเป็น guideline กันแล้วกันนะผมมีมาให้เลือกทั้งรถ เก๋งอ่ะแล้วก็รถกระบะนะผมเอามาให้ดูสี่คันอ่ะเริ่มจากตัวแรก อ่ะตัวแรกเป็น C segment อ่ะ C segment ก็จะมีอ่า Civic มี Altis มี Mazda สาม ประมาณนี้ เล่นได้ปีถึงประมาณปี สองพันสิบแปด เลยนะ นะคันนี้ของผมปีอ่าปี สองพันสิบแปดนะราคาขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็จะผ่อนประมาณราวๆประมาณ แปดพัน กลางๆ แค่นั้นเอง อ่าแล้วก็ถ้าเป็นถ้าเป็นเล่นอ่า Altis นะ Altis ก็อยู่ได้เล่นได้ปีประมาณสักปี ยี่สิบเอ้ยไม่ใช่ สิบเก้า อ่า Altis เล่นได้ปี สิบเก้า ตัวตัว All New เลยอ่าแล้วก็ถ้าเป็น Mazda สาม นี่น่าจะเล่นได้สักปี ปี สิบแปด สิบเก้า ได้เหมือนกันนะ Mazda สาม Mazda สาม ราคาตกอยู่ อืมแต่ว่าถ้าเป็นมือหนึ่งนะออกมือหนึ่งคันนี้ ผ่อนต้องมีหมื่นกว่านะออกห้างป้ายแดงอยู่ แปดแสน กว่า ครับเกือบ เก้าแสน ตัวนี้อันนี้ขนาดแค่ตัว E นะถ้าเป็นตัว อี แอล ออกห้างป้ายแดงอยู่ เก้าแสนหก กว่า ครับผ่อน ผ่อนต้องมีหมื่น หมื่นสี่อ่ะผ่อนมีแน่ๆแล้วก็อีกอย่างคือต้องใช้เงินดาวด้วย อ่ามาแล้วก็ขยับมาเป็น D segment อ่า D segment ของผมที่เอามาโชว์นี่เป็น Camry Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ล้านสองเก้าเก้า ฟังแล้ว ฟังเป็นมือสองแล้วน่าใจหายมาก อ่ะถ้าเป็นรถผมเองเนี่ย เวลาผมขายโอ้โหผมใจหายเลยวะ ผมขายอยู่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเจ็ด Camry ปี สองพันสิบเจ็ด นะรถเจ็ดปีจากล้านสาม เหลืออยู่ห้าแสนหายไปแปดแสน นะถ้าถ้ามือหนึ่งนี่ไม่ต้องคุยกันเลย นะว่าผ่อนเท่าไหร่ มีสองหมื่นกว่าแน่ๆอยู่แล้ว แต่พอเป็นมือสองแล้วเนี่ย ผ่อนอยู่แค่ แปดพันกว่าไม่ข้ามเก้าพัน คือถ้าถ้าจะเลือกรถเก๋งเนี่ยอ่าผมบอกก่อนถ้าจะเลือกรถเก๋งเนี่ย ถ้าจะไปออกมือหนึ่งเนี่ยได้ตัวไหนบ้างอะ ได้รุ่นไหนบ้าง อะไรอะ Vios เหรอ Yaris Mazda สอง โอ้ยพรุ่งนี้ถ้าถ้าดาวน้อยๆนะดาวสองหมื่นอะไรเนี่ยผ่อนผมว่ามีทะลุเก้าพันแน่ ทะลุแน่ๆ อาจจะเล่นได้นู่นเป็นประมาณนู้นนู่นนะอีโคคาร์ นะมิลาด แอตทาด มาร์ท นะนิสสันโนตอะไรพวกนี้นะผมคิดว่าพวกนี้น่าน่าจะผ่อนอยู่ราวๆประมาณผมว่า ถ้าดาวน้อยๆอ่ะ มีนะ แปดพัน ผมว่ามี อ่าหรือว่าถ้ามองหารถกระบะนะอยากจะซื้อรถกระบะแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีนะมองเป็นป้ายแดงหรือว่ามือสองดีนี่ ดีแม็ก คันนี้ผมปี สองพันยี่สิบ อันนี้ผมแนะนำเป็น guideline ก่อนนะแก guideline เฉยๆคนที่กำลังมองดูตัดสินใจดูว่าเฮ้ยมีงบประมาณเท่านี้จะเล่นรุ่นไหนดีหรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อมือหนึ่งหรือมือสองดี คันนี้ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เฮ้ยรถโคตรใหม่เลยนะรถยังใหม่อยู่เลยรถวิ่งอยู่ สี่หมื่น รถวิ่งอยู่ สี่หมื่น กว่าเอง ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ ประมาณ แปดแสน แปดแสนกว่าบาท วันนี้ผมมือสอง ราคาหายหน้าน่าตกใจเหมือนกัน รถเพิ่งใช้มาไม่กี่ปีเอง หายไปครึ่งหนึ่ง นะขายอยู่สี่แสนเจ็ด คันนี้ขายอยู่สี่แสนเจ็ด ผ่อนก็เลขแปดเหมือนกัน แปดพัน กว่าไม่ถึง เก้าพัน แน่ๆถ้าออกมือหนึ่งอะมี แสนอ่าหมื่นสอง นะครับหมื่นสองมีแน่ๆถ้าดาวน้อยนะถ้าดาวเยอะก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง อ่าอันนี้เป็น guideline นะได้ ดีแม็ก ตัวสูงนะ ผ่อน แปดพัน กว่าได้ ดีแม็ก ตัวสูง แล้วก็มาตัวหนึ่งตัวนี้เป็นสี่ประตู สี่ประตูเกียร์ออโต้นะเป็นรีโวรีโวสี่ประตูเกียร์ออโต้ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงก็แปดกว่านะครับ นะแปดแสนกว่า วันนี้ผมขายอยู่อ่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะแต่ว่าเป็นเกียร์ออโต้วันนี้ผมขายอยู่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รีโวจะตกน้อยนะถ้าเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้แต่ถ้าเป็น cab เหมือนกันเนี่ยเทียบ ดีแม็ก ไม่ได้ อ่าสู้ ดีแม็ก ไม่ได้คันนี้ออกห้างป้ายแดงก็มีผ่อนแน่ๆ หมื่นสองพัน มีแน่ๆอยู่แล้ว หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน โอ้ผมว่าไปนู่นน่ะหมื่นสามพันนู่นแหละ นะเกียร์ออโต้ แล้วต้องดาวด้วยนะไอ้หมื่นสามนี้ต้องดาวด้วย แต่คันนี้ผมผ่อนอยู่เลขแปด นะครับแปดพันกว่าบาท แปดพันกว่าบาทเท่านั้น อันนี้เป็น guideline อ่าหรือว่าถ้า ถ้าจะเล่นอ่าที่มัน แบรนด์รองแบรนด์รองได้ปีสูงกว่านี้นะถ้าเล่นเป็นแบรนด์รองเป็นนิสสันเป็นฟอร์ด หรือว่าเป็นไททัน อ่าก็จะได้ปีที่มันสูงกว่านี้นะจะขยับขึ้นไปปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนู่นเลยนะผ่อนราวๆประมาณ แปดพัน อ่าแต่ว่าก็ต้องยอมรับด้วยว่าเวลาเราซื้อราคาถูกเวลาเราขายออก เราก็ได้ราคาที่ถูกเหมือนกัน แต่ว่ามันคุ้มค่านะใครที่กำลัง ตัดสินใจไม่ได้อยู่นะว่าจะเล่นรถรุ่นไหนแต่ว่ามีธงอยู่ในใจแล้วว่าอยากจะผ่อนอยู่ราวๆประมาณ แปดพัน หรือว่าคนกำลังเปรียบเทียบอยู่ว่ามือหนึ่งหรือมือสอง เอารุ่นไหนดี ฮะ ลองดูลองเลือกดูนะผมมีไกด์ผมมี guideline มาให้ นะดูเป็น guideline กัน อ่าหรือว่าถ้ารถเก๋ง รถเก๋ง นะผ่อน แปดพัน ถ้ามือหนึ่งก็ นู่นประมาณนู้นนะไซส์เล็กๆแต่ว่าถ้ามือสอง เล่นไซส์บิ๊กบึ้มได้ นะลองดูลองตัดสินใจกันเอานะเป็น guideline เฉยๆครับ